วันนี้หมอกหลาย ตอนเช้าครับพาพยายามเบ็ดครับ น้ำเริ่มนิ่งแล้วครับ เอ้ยผมมีจักโตเลยบ่เช้านี้สิได้ต้มบ่ล่ะนี่ <laughs> บ่น่าเป็นไปได้นะ แม่นบ่พี่น้อง ผมใส่ฮอดแค่นี้ครับใกล้ๆครับ เหยื่อผมบ่หลายครับเมื่อวานมีประมาณสามสิบกว่าตัวโอ้นั่นๆๆสองตัว โอ้โหถึงอยู่ครับตานะครับ เอ้าโอ้ตัวงามอยู่ตัวล่ะ อันที่ลา พอแล้ว เอาพ่อโพสเหรอ อืม อันนี้ปลานางครับเห็นบ่ ปลาอะไรเอ้าถืออยู่ถือสองหลังตีตัวอยู่นี่ อีกแล้วครับท่านถือคู่อีกแล้ว โอ้ อืม ครับท่านครับ กินรอบดึก สามแต้มช่วงเช้า มื้อนี้หมอกแห้งเลยครับต้นสอบครับ เต็มเลยครับหมอก เดี๋ยวยามมือช่วงนี้ถือบ่ครับ โอ้ หรือว่าเหยื่อเหลืออยู่ผมก็เอาลงนะครับปรับลงเหลือจากตัวบ่บ่ถือบ่บ่ ถือปลาคอตัวนึงครับ นี่ อ่ามัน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 ส่วนนี้หาดทรายเฮา ตัวกำลังงาม แงะ ท้องฟ้าสีชมพูครับ ด้านหน้าครับ บ่แม่นสีแดง ออกเป็นสีชมพูแล้วก็มีเหมือน ห้อย ห้อยนะครับครับ เป็นห้อยตะห้อยทางยางนะครับห้อยตะขาบ นะครับด้านหน้าครับเหมือนรอยพญานาค <laughs> ที่เพิ่นว่านะครับโบราณเพิ่นว่านะครับเนาะ ห้อยพญานาคย่างยามบัดเช้าเพิ่นว่าครับ เป็นห้อยเกล็ดนะครับห้อยทอง ช่วงสุดท้ายมื้อนี้ครับจะเงียบบ่ เมื่อวานก็เบ็ดถอนไปหลังนึง มาลุ้นเบิ่งเหยื่อเก่าครับว่า จะถืกบ่ เบิ่งคือทรงคือเงียบจัดคือกันเดี๋ยวนี้ ฟ้าลายแฮงเลยครับ ถึงแล้วครับแพเฮาครับ ตัวหนึ่งข้างหน้าครับปลาอะไรไปดู แถวนี้ปลาโด ก็ยังออกมาคือเก่าครับปลาโด ไม่เหลือครึ่งโตแล้ววะ <laughs> อย่าเหลือครึ่งโตอยู่นี่ ปลาโดหลายนะครับ โตแดงๆ เอาเอา ยังเหลือไว้ให้หลายอยู่ครับเบิ่ง สัตว์ โอ้ยเนาะหายไปเลยครับช่วงท้าย อ๋อยังเหลือหลายอยู่ โอ้พอได้ต้มอยู่ครับ <laughs> จ๊ะเอ๋ เดี๋ยวเราจะ ใส่เบ็ดปลาโดปลาขาวของเนาะครับบัดนี้ครับ น้ำเริ่มที่ทรงโตแน่นะครับช่วงนี้แหละครับเป็นช่วงใส่เบ็ดปลาขาวปลาโดนะครับ เราจะพาเล่นของใหญ่ครับบัดนี้ครับ อย่าลืมติดตามด้วยครับเด้อ มาครับมาได้เวลาเก็บกับข้าวแล้วครับวันนี้ครับ
ว้าแนวเสียบพี่น้องเอ้ย
อันนี้ บ่าวเอจะมาซอยนะครับ ซอยต่อไปสิซอยหาอยู่หากินซอยนะครับหาปลาซอย
ลาแล้วครับบันนี้ลาแล้วครับบันนี้
เด็ดจัดใส่พริกนะครับ โอ้กามันก็จะมารอมากินต้มปลานำบ่
อ้าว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 
ฝ่าวแน่ฝ่าวแน่
ว้าว ว้าวฟ้าวมันวะ
ว้าวว้าว
ต้องเอา
เครื่องปรุงครับสูตรลงไปครับ เราจะผสมจากด้านบนเลยครับลงไปด้านล่าง
สุรัดกุ้มรัดกุ้มครับรัดกุ้มก่อน ว้าเอาแต่หมูแดงได้แบบนี้เด้อ โอ้ ยินดีที่ได้เกิด
หลังจากน้ำเดือดใส่ปลาลงไปครับ โอ้น้ำเดือดแห้ง เหยื่อเฮาบ่หลายครับก็เลยได้ปลาส่ำนี้ครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวไปหามาใหม่ครับ
พอแล้ว บ่ต้องเอาหลายดอก
ใส่ลงไป
อ่า สูงดำมัน
ตบท้ายด้วยใบกะเพราควายกับผักอีตูไทยครับนะเพิ่มรสชาติเฮาแกงปลาลาวมื้อนี้เฮา
สุดยอด
มาแล้ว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 
หอมผัดเผ็ดเอียน ทัพพีตัก
นี่แหละครับ
ว้า ไปยังไงนี่
อ่า เหลือจากปลาโด <laughs> ปลาโดนะครับปลาโด
หายแห้งหาย
ปลาหาหกโตครับ อ่าสุดยอดเลย มาพี่น้องมากินข้าวนะครับ
มาครับ โอ้ยสุดยอด
อืม
นี่ เออ ปลาขาวปลาขาวหน่อยแกงปลาขาวหน่อยวันนี้
ปลาขาวปลาขาว
ตอนเที่ยง
โอ้ย
ตอนเที่ยงถ้าได้ใส่ผักขะแยง
รสชาติสุดยอดเลย
อากาศร้อนๆผักขะแยงคือหอม
เดี๋ยวเขามีเขามีหลายสูตรนะครับที่ให้เบิ่งอยู่เรื่อยนะครับต้มปลาบ้างเฮ็ดอย่างอื่นบ้างนะครับก้อยปลาบ้างเนาะ
ลาบปลาบ้างก้อยปลาบ้าง
แม่น เห็นแล้วยังกันเนี่ยเบิ่งกันนะครับ อืม
มื้อหน้าเดี๋ยวสิลาบปลาเนื้ออ่อน
ได้เลย ได้เลย ได้เลยได้เลย
โอ้ สุดยอดเลยรสชาติมันเนี่ย จัดจ้าน
เขาก็บรรยากาศเนี่ยเอ้ยนั่งกินกลางน้ำ ป้า
ค่อนข้างจะรีบนะครับ
หาเหยื่อมาตกปลา <laughs> ปลากำลังมา อืม แซ่บดีว่ะ
เปิดสดสองเวท
อันนี้มันยืนฝูงเลยว่ะตัวใหญ่ดี
แม่นแม่น
คือจังพวก
ไอ้ได้ประจำอยู่นี่โซนนี่แต่ตลอดเลย
จำพวกคือยังพวกอยู่คือปลากิ่งไง
ปลาตะเพียนแดง ผมเชื่อ คือปลาเก่งอะไรตัวมัน
อืม
แดง
ทอดราดน้ำจิ้ม
โอ้หลากหลายเมนูเลยอะ
เผ็ด
สู่ลาบบ่ละ ลาบมุนๆ
มันอันนี้ดีมันมีกลางฝอยเราต้องทอด
ได้กิน คือลาบ นี่ปลาเนื้ออ่อนนี่
บ้านนกเขา
เอามา เอามาขูด
เดี๋ยวหาปลาเพีย
หั่นบางๆ
ต้องได้ปลาเพีย
อืม
ซอยจูเลยปลาเพีย
ปลาโด
ช่วยจูประโดย
ปลาเพียก็สุดยอด
เห็นบอกผมว่ารสชาตินี่มันได้เลยอะ
เออ โควิดมาเลย หนีเลยโควิด
ไอ้ กะเพราควาย
โอ้ ได้ครบสูตรเลยออกฮ้อน <laughs> กูได้เป็นบัตรเลยมันอีซวงเลย อันนี้บางเสาร์บ่เย็นเนาะ
โหมึงมื้อเช้าหมอกหลาย
หมอก หมอกหลายซื่อ บ่
เปียกเบิด
บ่เย็นปานใด
หมอกลงตอนดึก
อืม เนี่ยมันจืดจั่งซี้มัน ต้อง เฮ็ดทอด ทอดแล้วมายำนะเฮ็ดคือปลาฟู ที่เขา
นั่นแหละเมนูเขาเฮ็ด
ราด
เฮ็ดปลาฟู
ราดน้ำพริกว่ะ
เอามา ขยี้ขยี้ทอดจักหน่อยเฮ็ดเป็นปลาปลาฟูจักหน่อยลาบบัดนี้ ทอดให้กลางมันกรอบ
กู มันได้ป่ะรสชาติ <laughs> แต่พอนะครับ
อืมดึงหูบอก
มีแต่เพิ่มเพิ่มเพิ่มน้ำ
แม่นรสชาติแซ่บเลยงั้นเราว่าแซ่บแม่ง
อ๋อ มันเผ็ด
ครับ ครับนี่ก็เป็น ภาพวิถีอีสานบ้านๆเขานะครับ การอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับตัวเหยื่อปลาเข็งหน่อยเอาช่วงนี้ครับก็ถือว่ายัง ได้ผลนะครับก็ใส่ไปได้เลยครับเหยื่อตัวนี้ก็ใส่ได้หลายเหยื่อครับอีฮวกปลาเข็งหน่อย อ่า เหยื่อทันใส่ไตลิ้นกับพวกเหยื่อมักนะครับเหยื่อใส่ไก่มือนะครับใส่ปลากดนะครับทวงแต่น้ำนะครับหลากหลายวิธีการทำมาหากินบ้านเฮานี่นะครับของดีที่บ่ยกหามาฝากมื้อนี้ครับ กับเมนูบ้านๆนะครับนี่ ต้มปลาเนื้ออ่อนใส่ใบกะเพราควายนะครับหมดแดงเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ผมรักษาคุณของลาไปก่อนได้พอกันไหมในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
ครับ จวดจวดจวด อ๋อ
ลุยว่ะ
โอ้เรามาพุ่งป่าเลยใส่ป่าแซ่บบ่บ่
อืม
บ่มีจะมีโอกาสโอ้โหไอ้พุ่น
อืมผมใหญ่เลยปะ
ป้าสวบ ปลาโดบ่วะ
ฟองคือปลาละเพียบสภาพน้ำเนาะ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขึ้นจังซี่นะครับ
อืม